เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวใหญ่ที่กลายมาเป็นเรื่องร้อนฉ่าตลอดช่วง 2 วันที่ผ่านมา กับการไล่ล่าตัวมาร์ตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ตัวเก่งจากทางเรอัลโซเซียดัดหลังจากทางลิเวอร์พูลของเรากำลังเดินหน้าเรื่องนี้อย่างหนักและเป็นที่คาดหมายกันว่าพวกเขาน่าจะประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับเขาได้ในอนาคตอันไกล เมื่อสโมสรยอมทุ่มเงินตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของเขาที่ตัวเลข 60 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 51 ล้านปอนด์ตามที่ระบุเอาไว้ในสัญญาของเขากับต้นสังกัดขณะเดียวกันตัวของนักเตะก็ดูเหมือนว่าจะมีใจในดีลนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ล่าสุดทางมุนโดเดปอร์ติโบสื่อยักษ์ใหญ่จากประเทศสเปนก็ได้ติดต่อสอบถามถึงเรื่องดังกล่าวไปยังทางเอเย่นส่วนตัวของเขาผู้ดูแลผลประโยชน์ให้กับนักเตะว่าดีลนี้มีความคืบหน้าไปถึงไหนและอย่างไรกันแล้วบ้าง แต่ทางฝั่งเอเย่นส่วนตัวของซูบิเมนดี้ก็ยังคงอุบเงียบและสงวนท่าทีไม่ยอมให้คำตอบใดๆกลับมาแบบชัดเจนไม่ทั้งการตอบปฏิเสธแล้วก็ไม่มีการยืนยันข้อมูลใดๆออกมาทั้งนั้นท่ามกลางกระแสข่าวลือดังกล่าวข้างต้น แต่แม้กระนั้นสิ่งที่ทางเอเย่นของซูบิเมนดี้ได้เอ่ยปากออกมาก็คือในตอนนี้ข่าวก็ยังเป็นข่าวและมันยังมีเวลาอีกมากให้สิ่งต่างๆสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ภายในเดือนนี้ที่ตลาดซื้อขายนักเตะยังคงเปิดตัวอยู่ถึงช่วงสิ้นเดือนสิงหาคม ดังนั้นเราก็คงต้องมาตีความหมายกันต่อไปว่าคำตอบดังกล่าวข้างต้นของทางเอเย่นส่วนตัวของเขานั้นต้องการสื่อสารอะไรออกมาสู่สาธารณะแต่ทางฝั่งของสื่อประเทศสเปนเองก็เชื่อว่าจนกว่าที่การย้ายทีมจะเสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการทางเอเย่นส่วนตัวและรวมไปถึงนักเตะเองก็คงไม่สามารถที่จะพูดอะไรไปมากกว่านี้ได้แล้ว เมื่อมันเป็นเช่นนั้นคำตอบที่เขาได้ออกมาดังกล่าวข้างต้นจึงน่าจะใกล้เคียงกับสิ่งที่พวกเขาสามารถพูดได้มากที่สุดแล้วด้วยความเคารพที่มีต่อทั้งสโมสรเรอัลโซเซียดาดต้นสังกัดปัจจุบันและรวมถึงทีมของเราอย่างทางลิเวอร์พูลที่ไล่ล่าตัวเขาอยู่ ไหนๆก็ฟังความคิดเห็นแบบแบ่งรับแบ่งสู้จากทางเอเย่นส่วนตัวของนักเตะกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูทัศนะจากหนึ่งในนักข่าวที่เชื่อถือได้มากที่สุดอย่างทางฟาบริซิโอ โรมาโนกันบ้าง เมื่อเขาเองก็ออกมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของดีลนี้และมีการยืนยันออกมาเลยว่าลิเวอร์พูลกำลังเล่นใหญ่กับการไล่ล่าตัวมาร์ตินซูบิเมนดี้ในครั้งนี้ หลังจากก่อนหน้านี้มันก็มีหลายสโมสรชั้นนำของลีกยุโรปที่มีความพยายามจะติดต่อขอซื้อตัวเขาไปตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา แต่ท้ายที่สุดก็ประสบความล้มเหลวกลับไปทั้งหมด มันคือเจ้าตัวเองที่ตอบปฏิเสธการย้ายทีมมาโดยตลอด แต่ดูเหมือนว่าทีมแรกที่จะมีโอกาสทำเรื่องนี้ได้สำเร็จก็คือยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ที่มีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่และยาวนาน ลิเวอร์พูลต้องการจะเล่นใหญ่สำหรับดีลนี้นะ โรมาโน่กล่าวยืนยันระหว่างที่เขาไปจัดรายการผ่านทางช่อง YouTube ของเขาเอง ในตอนนี้ลิเวอร์พูลมีความเชื่อมั่นว่าพวกเขาจะสามารถบรรลุข้อตกลงกับทางเรอัลโซเซียดาดได้ หรืออย่างน้อยก็อาจจะต้องรั่นไก่เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของเขา ดังนั้นจากมุมมองของสโมสรเองแล้วลิเวอร์พูลยังคงมองโลกในแง่บวกอย่างยิ่งสำหรับดีลดังกล่าวในทางฝั่งของสโมสร ในขณะเดียวกันพวกเขาก็กำลังทำงานในส่วนของนักเตะควบคู่ขนานกันไป ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา เราได้เห็นหลายสโมสรมากๆเลยนะ ที่พยายามจะโน้มน้าวให้ทางซูบิเมนดี้ยอมย้ายไปเล่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นทางบาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิกและอาร์เซนอล แล้วมันก็ยังมีอีกหลายสโมสรที่เข้าไปพูดคุยกับตัวของเขา แต่สุดท้ายมันคือตัวของซูบิเมนดี้เองที่ไม่เคยจะมีความต้องการย้ายทีมมาก่อนหน้านี้ ทว่าในตอนนี้เมื่อมาเจอกับทางลิเวอร์พูลที่พวกเขาเล่นใหญ่ออกมาขนาดนี้ ประกอบกับการที่พวกเขาก็อาศัยความสามารถของบรรดาผู้อำนวยการสโมสรทั้งหลายมาเดินหน้าในการโน้มน้าวใจนักเตะและมีการยื่นข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมให้กับเขา มันจึงทำให้พวกเขาเริ่มจะมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นั่นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงมีการเดินหน้าเรื่องนี้อย่างแข็งขัน พวกเขากำลังทำงานสำหรับดีลของทางซูบิเมนดี้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนักเตะหรือรวมถึงส่วนของสโมสรด้วย ดังนั้นเราสามารถบอกได้เลยว่าเป้าหมายหลักในตำแหน่งมิดฟิลด์ของพวกเขาก็คือตัวของมาร์ตินซูบิเมนดี้ มาฟังความคิดเห็นของฟาบริซิโอ โรมาโนเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการคว้าตัวมาร์ตินซูบิเมนดี้ของทีมเราที่ดูเหมือนว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดี และมีแนวโน้มอย่างยิ่งที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้ ข่าวต่อไปของวันนี้เราก็มาดูประเด็นนี้ต่อเนื่องเชื่อมโยงให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลยว่าแล้วหากเราได้ตัวเขาเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตเทรนเนอร์ดัชแมนจริง เขาจะสามารถเข้ามาช่วยยกระดับแผงกองกลางของทีมเราขึ้นมาได้อย่างไรกันบ้าง ล่าสุดมันก็เป็นตัวของโรมาโนอีกเช่นเดียวกัน ที่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้เอาไว้ด้วยระหว่างช่วงท้ายของการจัดรายการผ่านทางช่อง YouTube ของเขาดังกล่าวข้างต้น และแน่นอนว่าคำตอบที่เราได้จากนักข่าวคนดังผู้นี้ ก็น่าจะทำให้บรรดาเดอะค็อปทั้งหลายอย่างเราเรารู้สึกตื่นเต้นอย่างยิ่งยวดกับโอกาสในการได้ตัวดาวเตะวัย 25 ปี ก่อนอื่นเลยผมขอพูดแบบนี้ก็แล้วกันนะผมคงจะต้องบอกว่ามาร์ตินซูบิเมนดี้จะเป็นการเซ็นสัญญาที่สุดยอดอย่างแท้จริงสำหรับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลโรมาโน่กล่าว สำหรับตัวของเขาเองนั้นนี่ถือเป็นมิดฟิลด์ที่มีความพิเศษและแตกต่างจากคนอื่นๆที่เราเคยเห็นกันมาในตลาดซื้อขายนักเตะนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของมันสมองและความคิดสำหรับการเล่นฟุตบอลของเขาที่ไม่เหมือนใครเขามีความแตกต่างและนี่มันก็คือจุดที่เขาไม่เหมือนคนอื่นอย่างชัดเจน เขาจัดได้เลยว่าอยู่ในระดับท็อปของ tier มากๆเลยนะ ย้อนกลับไปในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วเราได้เห็นฟอร์มการเล่นของเขาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทางเรอัลโซเซียดัดและเราก็ยังได้เห็นกันมาแล้วด้วยถึงคุณภาพของเขาระหว่างไปรับใช้ทีมชาติสเปน ดังนั้นมันการันตีเลยว่านี่แหละคือนักเตะระดับท็อปอย่างแท้จริง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกันแต่กลับมาดูรายงานข่าวที่ส่งตรงมาจากประเทศสเปนบ้านเกิดของนักเตะเองกันบ้าง อย่างที่เราทราบกันดีว่าจุดยืนของทางฝั่งเรอัลโซเซียดัดนั้นมีความชัดเจนที่จะไม่ยอมปล่อยตัวนักเตะออกมาด้วยค่าตัวที่ต่ำกว่าเงื่อนไขค่าจิกสัญญาที่60ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว51ล้านปอนด์ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางนอติเชียส เดอกิปุสกาสื่อจากแคว้นบาสก็ออกมายืนยันว่าทางฝั่งลิเวอร์พูลพร้อมที่จะจ่ายเงินเต็มจำนวนนั้นและเรอัลโซเซียดัดเองก็รู้ดีว่าลิเวอร์พูลพร้อมจะทำเช่นนั้นด้วย ดังนั้นการย้ายทีมในครั้งนี้จึงขึ้นอยู่กับตัวของนักเตะล้วนๆแล้วพวกเขาก็ยังมีการลงรายละเอียดต่อไปอีกด้วยว่าทางฝั่งของซูบิเมนดี้เองก็พร้อมที่จะตอบรับข้อเสนอจากทางลิเวอร์พูลด้วยเหมือนกันหลังจากเจ้าตัวมองว่าการย้ายทีมในครั้งนี้ถือเป็นความท้าทายในเส้นทางอาชีพของตัวเอง เขาอยู่ค้าแข่งกับทางเรอัลโซเซียดัดมาตั้งแต่เจ้าตัวเพิ่งจะมีอายุได้เพียงแค่ 12 ปีเท่านั้นไต่เต้าจากทีมเยาวชนขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ดังนั้นสโมสรที่เขาอยากจะย้ายไปเล่นด้วยจึงต้องมีความพิเศษในตัวของมันเองและมีความเย้ายวนมากเพียงพอซึ่งลิเวอร์พูลดูเหมือนว่าจะสามารถตอบโจทย์ในเรื่องนั้นให้กับเขาได้ นอกจากนี้มันก็ยังมีการพูดถึงเงื่อนไขในเบื้องต้นที่ทางยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ได้เสนอให้กับตัวนักเตะพิจารณานั่นก็คือสัญญาระยะยาวถึง 5 ปีที่จะผูกมัดเขาในถิ่นแอนฟิลด์ของเรายาวไปจนกระทั่งช่วงซัมเมอร์ของปี 2029 กันเลยทีเดียวซึ่งหมายความว่าหากซูบิเมนดี้ตอบรับข้อเสนอในการย้ายมาเมอร์ซี่ไซด์เขาจะสามารถฝากอนาคตระยะยาวเอาไว้กับสโมสรได้ หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูอีกหนึ่งบิ๊กดีลกับการไล่ล่าตัวแอนโทนีกอร์ดอนปีกตัวเทพมาจากทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลกันบ้าง เมื่อฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็มาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่ามันมีความเป็นไปได้ที่เขาจะย้ายตามทางมาร์ตินซูบิเมนดี้มาร่วมถิ่นแอนฟิลด์แต่เงื่อนไขก็อยู่ที่ทางต้นสังกัดของเขา หากนิวคาสเซิลยอมลดค่าตัวของแอนโทนีกอร์ดอนลงมา มันก็มีความเป็นไปได้นะโรมาโน่กล่าว ผมคิดว่าสำหรับลิเวอร์พูลแล้ว พวกเขาจะดำเนินการอย่างแข็งขันในช่วงหลายสัปดาห์สุดท้ายของตลาดซื้อขาย แต่จากสิ่งที่ผมได้ยินมาดีลนี้คงจะยังไม่เกิดขึ้นในเร็ววันนี้ มันอาจจะเป็นช่วงท้ายของตลาด เพราะจนถึงตอนนี้มันยังไม่ได้มีการเปิดการเจรจารอบใหม่กัน แต่เราอาจจะได้เห็น domino effect เมื่อมันมีนักเตะคนหนึ่งย้าย แล้วมันก็จะมีคนอื่นๆย้ายตามกันมาเป็นทอดๆสำหรับในตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่เร็ววันนี้ แล้วเราก็ต้องให้ความเคารพทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยเหมือนกัน เพราะในตอนนี้ตัวของทางกอร์ดอนเองก็ยังคงถือว่าเป็นนักเตะของพวกเขานะ ดังนั้นมันจะไม่ใช่ดีลที่ง่ายเลย แต่หากเราพูดถึงเรื่องความชื่นชมที่ทางลิเวอร์พูลมีในตัวของนักเตะ เรื่องนั้นสามารถยืนยันได้เลย 100% เต็ม แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ